ต่อไปเป็น part 3นะครับของบทที่ 2 เรื่องตัวประกอบของจำนวนนับนะครับ part นี้เนี่ยเดี๋ยวครูเช่ขอเริ่มจากการบทเพิ่มเติมแล้วกันนะครับว่า ปกติเรามีวิธีเช็คกันไหมว่าตัวเลขอะไรก็ตามเนี่ยมันสามารถจำนวนนับใดๆก็ตามเนี่ยมันสามารถหารด้วย ตัวเลขง่ายๆ บางตัวเนี่ยได้ลงตัวหรือไม่นะครับตัววิธีตรวจสอบอย่างเร็วๆนะครับ มันก็จะช่วยทำให้เราทำโจทย์ได้เร็วขึ้นนะครับ อันนี้เราเรียกว่าเป็น divisibility rules นะครับ เดี๋ยวครูเช่จะแนะนำบางตัวเลขแล้วกันที่คิดว่าน่าจะเจอบ่อยๆนะครับ แล้วก็มันสามารถช่วยให้เราคิดเลขเร็วได้จริง ๆนะครับ อย่างเช่นนะครับ ข้อแรกนี่ง่ายนะครับ ถ้าเจอตัวเลขบอกว่าหาร2ลงตัวหรือไม่ วิธีดูง่ายๆก็คือ ดูว่ามันเป็นเลขคู่หรือเปล่า ถ้ามันเป็นเลขคู่ก็คือมันลงท้ายด้วย0ลงท้ายด้วย2ลงท้ายด้วย4ลงท้ายด้วย6ด้วย8หรือเปล่า ถ้าใช่เราก็ตอบได้เลยว่ามันหารด้วย2ลงตัวนะครับ ต่อไป 3 ถามว่าตัวเลขนั้นเนี่ยหาร3ลงตัวหรือเปล่านะครับ วิธีการก็คือเราเอาเลขโดดทุกตัวนะมาบวกกัน ถ้าผลบวกนะครับ นั้นเนี่ยสามารถหารด้วย3ลงตัวด้วยเนี่ยก็แสดงว่าจำนวนนั้นทั้งจำนวนเนี่ยหารด้วย3ลงตัวนะครับ ยกตัวอย่างนะ ถามว่า 561 หาร3ลงตัวหรือเปล่า เราก็เอาละเอา 5 มาบวก6บวก1ได้เท่าไหร่ได้ 12จากนั้นเรามาดูว่า 12เนี่ยหาร3ลงตัวหรือเปล่า ปรากฏว่าหาร3ลงตัวไหมลงเท่ากับ4นั่นเอง งั้นแปลว่า 561เนี่ย561เนี่ยหาร3ลงตัวนั่นเองนะครับ ก็ ครูเชคก็จะมีพิเศษนิดนึงก็จะบอกว่าทำไมล่ะ นะครับ ปกติเราก็ท่องไปได้นะ แต่ว่าครูเชษมักจะชอบอธิบายว่ามาอย่างไง ก็ลองฟังกันดูนะครับ ยกตัวอย่างนะ561เนี่ยมันเกิดจากอะไร มันคือ5คูณ100ถูกไหม แล้วก็6คูณ10เนาะ แล้วก็อะไรบวก1ด้วยนะครับ นี่ตกบวก1ไปนิดนึงนะ ต่อไปพอบวก1ปั๊บ สิ่งที่ตามมาก็คือ วิธีคิดเราก็คือเราไง เราแบ่ง100เนี่ย ออกเป็น 99 นะครับ เป็น5คูณ99แล้วมันจะเหลืออีกตัวหนึ่งก็คือเอา5มาอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะจริงๆมันคืออะไร5คูณ99บวก1ถูกไหม มันก็ออกมาเป็น5คูณ99นะครับ แล้วก็บวก5นะครับ5คูณ99ก็มาไว้ตรงนี้ 5 ตัวนี้ก็มาไว้ตรงนี้นะครับ โอเคนะ ต่อไป6คูณ10ก็คิดเหมือนกัน มันก็คือ6คูณ10ลบ1นั่นเอง อ่ะมา6คูณ9บวก1นะครับ ก็คือ6คูณ9บวก1นะ ซึ่งมันก็ออกมาเป็น 6คูณ9แล้วก็บวก6นะครับ6คูณ9ก็มาตรงนี้นะครับ แล้วก็อะไรเอ่ย แล้วก็6ก็มาอยู่ตรงนี้นะครับจากข้างบน1ก็ลงมาข้างล่างนะครับ แล้วเราได้ละ ที่เรามาตรวจสอบดู5คูณ99หาร3ลงตัวไหมลงตัวเสมอ6คูณ9หาร3ลงตัวไหมลงตัวเสมอ ก็เป็นแสดงว่า5 600 561จะหาร3ลงตัวเมื่อ5บวก6บวก1หาร3ลงตัวนั่นเองนะครับ ก็ เหมือนกับเราก็พิสูจน์เรียบร้อยแล้วว่าทำไมนะครับ ต่อเลย มาดูว่า4หารลงตัวหรือเปล่าวิธีการก็คือดูง่ายๆก็คือดู2เลขตัวสุดท้ายเลย ไม่ว่าจะมาเป็นหลักล้าน หลักกี่ล้านก็ตามเราดูแค่2ตัวสุดท้าย ถ้า2ตัวสุดท้ายหาร4ลงตัวแปลว่ามันหาร4ลงตัวทั้งหมดนะครับอย่างเช่น 3,600 3,464 นะครับหาร4ลงตัวหรือเปล่าวิธีดูก็คือเราดูแค่64นั่นเอง เอา64มาดูว่าหาร4ลงตัวไหมปรากฏว่าหารลงตัวงั้นแปลว่าทั้งตัวเนี้ยหารด้วย4ลงตัวนะครับ ทำไมล่ะวิธีคิดก็คือนะ 3,464 แล้วก็มาแยกเป็นการ คูณหลักของมันนะค่าของหลักมันคืออย่างเช่น3 ตัวแรกก็เป็น3คูณ1,000เป็น3,000นะ400ก็4คูณ100แยกออกมา60แล้วก็6คูณ10แล้วก็บวก4นะ ทีนี้เรามาดูกันสังเกตว่า 1,000 กับ100เนี่ยมันหาร4ลงตัวอยู่แล้วเสมอ เมื่อ2ตัวนี้หาร4ลงตัวเราก็ไม่ต้องสนใจมันเรามาสนใจแค่2ตัวสุดท้ายนั่นเองก็คือ64นั่นเองนะครับว่าหาร4ลงตัวหรือเปล่า นะครับอันนี้ก็เรียบร้อย เพราะว่าจริงๆแล้วตั้งแต่100 100 1,000 10,000 100,000เนี่ยทุกตัวเนี่ยหาร4ลงตัวหมดนะครับแล้วงั้นเราเหลือแค่2ตัวสุดท้ายนั่นเองที่เราต้องดู ต่อไป5อันนี้ยิ่งง่ายเลย5เราก็ดูแค่ว่ามันลงท้ายด้วย5กับลงท้ายด้วย0หรือเปล่า ถ้าใช่ ก็ฟันธงไปเลยว่าหาร5ลงตัว ต่อไปหาร8ลงตัวหรือเปล่าก็คล้ายๆ4นะครับแต่เราเอาอะไรเรา3ตัวสุดท้ายมาคิดนะครับ8คิดเหมือนกันไม่ว่าเลขจะเป็นอะไรหลักล้านหลักหมื่นหลักพันหลักแสนนะครับ เราดูแค่3ตัวสุดท้ายนะครับว่ามันหาร8ลงตัวหรือเปล่า อย่างเช่น3064เราดูเอา064มาหาร8ดูปรากฏลงตัวไหมลงตัว ก็สรุปว่า3064หารด้วย8ลงตัวนะครับทำไม นะครับต้องถามไว้เสมอนะครับนักพิสูจน์ ก็คืออย่าง3064เนี่ยเราก็แบ่งเป็น3คูณพัน นะครับเพราะว่า 1,000 เนี่ยเรารู้อยู่แล้วมันต้องหาร8ลงตัวนะครับ ลองหารดูก็ได้นะครับพันหาร8ลงตัวเสมอนะครับ พอหาร8ลงตัวแปลว่าอะไร ส่วนที่เหลือ เราก็ต้องมาพิสูจน์กันว่าหาร8ลงตัวหรือเปล่านะครับ นะครับก็เหมือนกับว่าเราเอาหลักร้อยเป็นต้นไปเนี่ยหาร8ลงตัวหรือเปล่าก็คือเหมือนกับว่าเราเอา3ตัวสุดท้ายนั่นเอง มาพิจารณาดูว่าหาร8ลงตัวหรือเปล่านะครับก็เพียงพอเพราะตัวเลขตั้งแต่ 1,000 10,000 100,000 เนี่ยหาร8ลงตัวทุกจำนวนนะครับ ที่เรามาดู6กัน6จริงๆอันเนี้ย ตามรูเนี่ยเขาก็จะไม่ได้เขียนไว้นะครับแต่ครูใช้เอามาเสริมแล้วกันเพื่อให้ดูไอเดียนะ เพราะจากเมื่อกี้เรามาดูเรารู้แล้วว่าเรารู้2แล้วเรารู้3แล้วว่าหารยังไง ทีนี้6เนี่ยเราก็มาดูว่าหารเราหาร6ลงตัวหรือเปล่าเราวิธีเราดูก็คือเราแยกตัวประกอบนะ6เกิดจากอะไรหาร2เกิดจาก2คูณ3นั่นเอง นั้นถ้าจำนวนนั้นเนี่ยหารทั้ง2และหารทั้ง3ลงตัวแปลว่าอะไรครับ แปลว่าจำนวนนั้นเนี่ยสามารถหารด้วย6ลงตัวเหมือนกัน งั้นวิธีคิดก็คือง่ายๆก็คือดูว่าหาร2ลงตัวหรือเปล่านะครับ หรือดูว่าตัวเลขนั้นเป็นเลขคู่หรือเปล่านะครับกับอันนี้คือดูว่าหาร3ลงตัวหรือเปล่านะครับถ้าตัวเลขนั้นจำนวนนั้นสามารถหารทั้ง2หารทั้ง3ลงตัว ก็แปลว่าหาร6ลงตัวด้วยนะครับหรือเราสรุปเป็นคำพูดง่ายๆก็คือ ถ้าตัวเลขนั้นเนี่ย หาร3ลงตัวแล้วเนี่ย เราดูว่ามันเป็นเลขคู่หรือเปล่า ถ้ามันเป็นเลขคู่แปลว่ามันหารด้วย3ลงตัวหารด้วย6ลงตัวนั่นเองนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผู้เช็คขอผ่านเลย นี่มาดู9นะครับก็มา9เนี่ยก็จะคล้าย3นะครับก็คือเราเลขโดดมาบวกกันทั้งหมดแล้วดูว่าหาร9ลงตัวหรือเปล่านะครับอย่างเช่น765หาร9ลงตัวไหม ก็เอา7มาบวก6บวก5นะครับได้เท่าไหร่18 18หาร9ลงตัวไหมลงตัวงั้นตอบเลย นะครับ18หาร9ลงตัววิธีคิดก็จะเหมือนวิธีคิดเหมือนตอน3นะครับเราก็จะแบ่งออกเป็นเท่าไหร่7คูณ100แล้วก็แตกออกมาเป็น7คูณ99แล้วก็แตก7ออกมาอย่างนี้นะ6คูณ10แล้วก็แตกเป็น6คูณ9แล้วก็แตก6ออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วที่เหลือเราก็เหลืออะไรเอ่ย เราก็จะเหลือ7บวก6บวก5นะ ซึ่งก็คือเลขโดดบวกกันนั่นเองนะครับแล้วก็เราค่อยมาเช็คว่า3ตัวนี้บวกกันหาร9ลงตัวหรือเปล่า นี่คือที่มานะ และสุดท้ายนะก็เป็นคำถามว่าแล้วจำนวนอื่นๆล่ะมีวิธีคิดไหม หลักการง่ายๆก็จะเหมือน2คูณ3เมื่อกี้นะครับ6เท่ากับ2คูณ3ก็คือ เราอยากรู้ว่า เช่นนะครับอยากรู้ว่าจำนวนนั้นเนี่ยหารด้วย12ลงตัวหรือเปล่า เราก็เอา3เอา12เท่ากับ3คูณ4นะครับ แล้วก็ค่อยมาเช็คว่าจำนวนนั้นหารด้วย3ลงตัวหรือเปล่าแล้วหารด้วย4ลงตัวด้วยหรือเปล่า ถ้าหารลงตัวทั้งคู่แปลว่าหาร12ลงตัว นะครับก็ยกตัวอย่างนะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ33ก็เอา3มาคูณ11แล้วก็ดูว่าหารทั้ง3หาร11ลงตัวหรือเปล่า24เหมือนกันแล้วก็เอา3มาคูณ8แล้วก็ดูว่าทั้ง3หารทั้ง3หารทั้ง8ลงตัวหรือเปล่าถ้าใช่ก็แสดงว่าหารทั้ง20หาร24ลงตัวเช่นกัน นะครับ ก็ เดี๋ยว part นี้จบไปแค่นี้ก่อนแล้วเราไปดูเรื่องของรมคลนหลังจากนี้นะครับ